สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพจพรรคก้าวไกลปทุมธานีได้โพสต์ข้อความถึงกรณีลูกเกดชลธิชา แจ้งเร็วนะครับได้ ไปสมัครเป็นว่าที่ผู้สมัครสสพรรคก้าวไกลจังหวัดปทุมธานีโดยมีการระบุข้อความแบบนี้ ลูกเกดชลธิชาแจ้งเร็วในฐานะว่าที่ผู้สมัครสสพรรคก้าวไกลลงพื้นที่ตลาดยามเช้าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาคือ เก้า ตุลาคมโดยใช้เวลาช่วงเช้าตรู่เดินทักทายแนะนำตัวต่อพ่อค้าแม่ค้าและพี่น้องประชาชนผู้มาจับจ่ายใช้สอยในตลาดนัดของหมู่บ้านพฤกษา สิบสอง คลองสาม คลองหลวง ทั้งนี้ลูกเกดและทีมงานได้รับเสียงสะท้อนจากหลากหลายที่เป็นประโยชน์จากการพบปะพูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องหลังจากนี้เราจะลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องเพื่อรับฟังเสียงประชาชนต่อไป สำหรับลูกเกดชลธิชาเนี่ยคุณผู้ชมครับเป็นแกนนำกลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตย ผู้ประสานงานของกลุ่มคณะราษฎรที่มีคดีทางการเมืองติดตัวกว่า สามสิบ คดี ก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลูกเกดได้ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว The Momentum ถึงคดีที่ถูกถามว่า สามสิบ คดีที่ว่านั้นมีคดีอะไรบ้าง ลูกเกดก็ตอบบอกว่ามีเยอะเยอะสุดนั้นก็เป็นเรื่องของพรบชุมนุมสาธารณะแล้วก็พรกฉุกเฉินแต่บอกว่ามีคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง กับพรบคอมจากการโพสต์เฟซบุ๊กเขียนราษฎรสารถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้มีการปฏิรูปสถาบันนอกจากนั้นก็ยังมีคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบหก ยุยงปลุกปั่นรวมๆแล้วกว่า สามสิบ คดีชีวิตตอนนี้บอกกันเลยเหมือนกับเอาขาข้างหนึ่งเนี่ยเข้าไปอยู่ในคุกแล้วนะครับนี่เป็นสิ่งที่ลูกเกดได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ก่อนหน้านี้ แต่ว่านี่แหละครับคุณผู้ชมครับหลังจากนี้ก็คือทางด้าน พี่น้องชาวปทุมธานีก็คงจะต้องตัดสินใจนะฮะ ว่าจะเลือกเธอนั้นเป็นตัวแทน ของชาวปทุมธานีหรือไม่นะครับเพราะตอนนี้เปิดตัวแล้วนะครับว่าเธอนั้นจะเป็นว่าที่ผู้สมัครสส ของพรรคก้าวไกลที่จังหวัดปทุมธานีนะฮะสำหรับลูกเกดชลธิชาแจ้งเร็วแต่ว่าอย่างที่บอกนะฮะ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคุณสมบัติเนี่ยนะครับจะเข้าข่ายได้หรือไม่ได้อะไรอย่างไร ในตอนที่จะมีการรับสมัครเลือกตั้งเพราะตอนนั้น ถ้าเธอนั้น ถูกดำเนินคดีแล้วถูกศาลตัดสิน จำคุกเนี่ยนะฮะ ก็คงจะหมดโอกาสในการที่จะมาเป็น ผู้สมัครสสของพรรคก้าวไกลแต่ว่าตอนนี้เป็นว่าที่ผู้สมัครไปก่อนอาจจะได้เดินสายลงพื้นที่ ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของพี่น้อง ชาวปทุมธานีนะครับจะให้โอกาสเธอคนนี้หรือไม่ ก็แล้วแต่จะตัดสินใจแต่ที่ผ่านมาคงได้เห็นแล้วว่าเธอคนนี้ มีพฤติกรรม อย่างไร